สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้เราได้ใส่บาตรอะไรบ้างคุณลุง
ก็ใส่ใส่อ่าไปถวายภัตตาหารก่อน
อ่า หลวงตาฝน
หลังตาฝนหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็ ไปใส่บาตรอ่า
ท่านประกรณ์แล้วก็พระ
ลูกวัด
ลูกวัดอีกสองรูป
เป็นสามเป็นสี่ทั้งหมด
เป็นสี่แล้ว
อ่า
แล้วก็พระตีลงสีข้าว
ไปถวายอ่า เป็นห้า
แล้วก็ท่านพระครู
เป็นหก
วันนี้นำบุญมาฝากนะคะ ทั้งใส่ ทั้งใส่บาตรและถวายพระตาหารพระทั้งหมด หกรูป นี่ค่ะ เอ่อ บูชาทิศทั้งหก นะ แล้วก็เช้านี้ ฝนตกเมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็ตื่นมาตอนเช้าก็ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เพราะว่าทำไมคุณลุงแดง อากาศ ดีไหม
ดี
ถือว่าดีนะ อากาศไม่ร้อน
อากาศงั้นดีไม่ร้อนดี
ไม่ใช่ แล้วก็ เออ เช้านี้ก็ เมื่อ เมื่อเช้าลืมเอาสตังค์ติดกระเป๋าไป ไม่ได้เอากระเป๋าสตังค์ไปยังพูดติดตังค์ ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไปดีคุณลุงแดง เอาสตังค์ติดตัวมาก็เลยยืมคุณลุงแดงซื้อของ มิฉะนั้นนะคะป้าตาก็ต้องไปเอา และแม่ค้าก็บอกว่า ไม่มีสตังค์ไม่ต้องห่วงตา มาเอาไปก่อนได้เลย ไม่ได้นะไม่ใช่นิสัยของป้าตา ไม่ใช่นิสัยของป้าตา แล้วก็วันนี้ก็ไปซื้อผักของคุณยายทิพย์ ก็มีกะหล่ำปีกระเทียมสิบ สิบหัวกะหล่ำปีกระเทียม กะหล่ำปีบวบ แล้วก็ฟักหนึ่งลูก แล้วก็ถั่วฝักยาวหน่อยนึง ขึ้นช่าย เอามาทำไมอะคะ เอามาเตรียมไว้ทำกับข้าว เขาเลยบอกว่า ยายก็จะให้นู่นให้นี่ ก็บอกยายว่ายาย ยายไม่ต้องให้หนูหรอก พอดีว่าคุณลุงแฟนหนูเป็นไตจะทานผักพวกนี้ไม่ได้ ผักที่เราจะทานได้ก็มีแค่เก้า เก้าอย่าง ก็จะมีตอนนี้เรารู้ที่เรารู้มานะ เพราะว่าเมื่อคืนป้าตาดู เอ่อ รู้ไว้จะได้ไม่เป็นโรค จะได้ไม่ป่วยของจำชื่อเขาไม่ได้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีถั่วฝักยาว อ่า ถั่วงอก ถั่วฝักยาว บวบ ผักกาดขาว กะหล่ำปี ตำลึง เพิ่งรู้นะคะว่าตำลึงทานได้ ตำลึง แล้วก็อะไรนะที่หนูบอก ถั่วลันเตา อะไรอีกอย่างนะคะ
ถั่วฝักยาวเอ้ยถั่วฝักยาวไม่มี
เดี๋ยวก่อน เอ่อ ถั่วงอก ถั่วฝักยาว ตำลึง
ยอดมันยอดยอด
ยอดมะละหวาน
ยอดมะละหวาน
กะหล่ำปี ผักกาดขาว ถั่วลันเตา อีก อีกสองอย่าง อะไรเนาะ มีประโยชน์ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ เขาบอกว่าคนเป็นโรคไตสามารถทำได้ อ๋อ นี่ ตำลึง ถั่วงอก ผักกาดขาว บวบ ถั่วลันเตา ยอดมะระหวาน กะหล่ำปี ฟักเขียว และถั่วฝักยาว เก้าอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าคุณจะมาทำผัดกะหล่ำปี ครึ่งโล แล้วกิน ไม่ใช่ ทุกอย่างต้องเป็นปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะคะ อย่างวันนี้ป้าตาผัด วันนี้คุณลุงแดงทาน เอ่อ สันในไก่ แล้วก็ผัด นี่ค่ะ ผัด ผัดกับ ผักกาดขาว เห็นไหมคะ นี่ จะใส่น้ำเยอะหน่อย เอาน้ำคลุกข้าว น้ำนี่ก็เป็น เอ่อ และเสร็จแล้วพอผัดเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ สำหรับคุณลุงแดง อันนี้คุณลุงแดงก็จะทาน ทานได้สองมื้อนะคะ ทานเป็นมื้อกลางวันหรือให้เลือกเอา
เมื่อวัน
มื้อกลางวันคุณลุงแดงจะทาน จะทาน เอ่อ ต้มยำปลาก็ได้ แล้วหรือจะทาน แต่มื้อเช้าคุณลุงแดงทานอะไรคะ ทาน
ทานไข่ขาวกับนม
นี่ ทานไข่ขาว
นี่กำลังปอกไข่อยู่
ทานไข่ขาวนะคะ แล้วก็ กับนมกุศนาชง เพราะเราไม่ได้ไปไหนก็ไม่ต้องทานนมกล่อง ใช้วิธีการชงเอา แล้วก็วันเนี้ย ที่ที่วันนี้ยังคุยกันเลยว่า เออ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะ ก็น้อยคนเลยนะที่จะสั่งสินค้าของเราเนี่ย เราก็เลยบอกว่าเศรษฐกิจมันแย่ลงนะคะ เหมือนอย่างป้าตาขายของเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเห็นเนี่ย ก็แค่เป็นเพียงแค่แบ่งปัน ไม่ได้ขายเพื่อที่จะได้เป็น เป็นกิจจลักษณะที่ คือส่วนใหญ่คนที่ใช้ก็คือ คือเขา เขาก็ซื้อแล้วเขาก็หายไปเลยนะ เขาก็ไม่ได้ไอ้นี่ หรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้โพสต์ หรือยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยบอกว่าถ้า ถ้าจะอนุเคราะห์ป้าตานะคะ ขอให้สั่ง สั่งสินค้าของป้าตา ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เอาขายก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกเพียวนี่นะคะ ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์นะคะ แล้วก็สเปรย์พ่นปากกระชายขาวเนี่ย โอเคเคลียร์เนี่ย นะคะ เนี่ย โอเคเคลียร์ แล้วก็ สบู่สมุนไพรบัวชมพูตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสบู่กองทุนแล้วค่ะ ไปช่วยวัดยานรัตนารามนะคะ แล้วก็ เอ่อ วิตามินซีเนี่ย ทานหลังอาหาร หนึ่งเม็ด หลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย แล้วก็ วันเดอร์สมายยาสีฟันซึ่งใช้เพียงแค่เมล็ดถั่วเขียว และนี่ก็คือมิสซิสว้าวขจัดคราบเขม่าที่ติดฝังแน่นที่เตาแก๊สนะคะ อันเนี้ย เราก็เลยบอกว่า เอ่อขอให้ทุกท่านน่ะช่วยช่วยช่วยอนุเคราะห์ป้าตาหน่อย เหมือนป้าตาได้มาเบิกบุญในการทำบุญนะคะ เนี่ยได้ช่วยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ยังมียังมีเอ่อแก้วเส้นทางบุญของฉันใบละเก้าสิบเก้าบาท มีทั้งสีฟ้า สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเทานะคะ อันนี้ก็สุภาพหน่อยนะคะ เป็นสีพาสเทล ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทย ข้างหลังก็ยังจะมีเสื้อเส้นทางบุญของฉัน เป็นสีขาวนะคะ สีขาวก็เอาไปงานบุญ สีดำก็ไว้ไปงานศพ หรือจะใส่ ทุกสมัยนี้เขาไม่เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยยึดกันแล้วนะคะ จะใส่สีดงสีดำไปไปทงไปเที่ยวได้ทั้งนั้น ก็ตัวละร้อยเก้าสิบห้าบาท ช่วยอนุเคราะห์ป้าตาด้วยนะคะ เบิกทุนในการทำบุญของเราเนี่ยแหละ วันนี้ไปซื้อผักของคุณยายทิพย์ คุณยายทิพย์บอกว่าจะไม่คิดตังค์ก็เลยบอกว่าไม่ได้นะยาย ยายน่ะสองคนตายายอ่ะ รู้สึกว่า เอ่อคุณลุงเนี่ย เอ่อคุณตาเนี่ยแฟนของคุณคุณยายทิพย์เนี่ย อายุเท่ากับแม่ติ๋มของป้าตาเลยคือปีเถาะก็เลยบอกว่า ต้องดูแลกันสองคนตายายอ่ะหนูยังพอมีกำลัง ยายก็บอกว่ายายก็ไม่ได้ขายเอาร่ำเอารวย เอ่อพิบเอ่อเขาจะเรียกป้าตาว่าทิพย์ทิพย์ก็ดีกับป้าเหลือเกิน ก็เลยบอกว่าไม่หรอกค่ะอานิสงส์ที่ที่ป้าตาทำให้คุณยายเนี่ย ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเนี่ย จงไปถึงแม่ของป้าตาด้วย ให้เขามีคน อนุเคราะห์เขาเหมือนอย่างที่ป้าตาทำบุญให้กับคนแก่ทั่วไปเนี่ย เราก็เลยถามว่ายายเขาก็บอกว่า เอ่อต้องดูแลเขาหน่อยบอกก็ดูแลไปตามอัตภาพของเรานะคะ ดูแลไปตามกำลังของเรา เอ่อเงินเดือนของคุณลุงแดงเท่านี้ป้าตาจะให้คุณยายติ๋มหมดทั้งเงินเดือนของของคุณลุงแดงก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะป้าตาไม่ได้ทำงานนะคะ เราช่วยได้ตามที่เราได้อนุเคราะห์ เพราะว่าถ้าจะให้ดีก็มาอยู่กับป้าตา แต่ทีนี้คุณยายติ๋มเขาไม่ได้เลือกที่จะมาอยู่กับป้าตานะคะ คนเราก็เลยบอกยายว่ายาย คนเรามีวิบากกรรมไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อบางทีอ่ะเราคิดว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขามีความสุข แต่เขาอาจจะไม่ชอบ เขาอาจจะอยู่แบบอดอดอยากอยากแต่เขามีความสุข อันนั้นก็ต้องเลือกต้องแล้วแต่คนที่เลือกแล้วแต่วิบากกรรมของเขา เขาบอกว่าคนเราอ่ะ อยู่ด้วยกันน่ะ ถ้ามันเป็นสุขอ่ะก็คือมาตอบแทนบุญคุณซึ่งกันและกัน แต่ถ้ามันเป็นทุกข์เนี่ยก็คือมาใช้กรรม มาใช้กรรมร่วมกัน แล้วก็บอกอันเนี้ยพอเรา มีธรรมะขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมองเห็นความเป็นไปบนโลกใบนี้ถูกไหมคุณลุงแดง ใช่ไหมเราก็เลยบอกเออเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราเราคิดว่าเราอยู่ด้วยกัน ลองดูนะคะสังเกตดูว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุข เรามีความสนุกสนาน เรามีเสียงหัวเราะ เรามีรอยยิ้มเนี่ย อ่ะเราบอกว่านั่นแหละคือคือความสุขแต่ถ้าเราตื่นมาปุ๊บเราแหกปากด่าเราทะเลาะกันเราตบตีกันเนี่ย มันไม่ใช่ความทุกข์มันมันไม่ใช่ความสุขมันเป็นความทุกข์นั่นคือวิบากกรรมที่เรากับเขาเกิดมาต้องใช้กรรมร่วมกัน เนี่ยเนี่ยแหละ เราก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นนะเจ้ากรรมนายเวรก็คือความอยู่กับใครแล้วมีความสุขอันนั้นเข้ามาตอบแทนบุญคุณเราถ้าอยู่กับใครแล้วมีความทุกข์มีเสียงบ่นเสียงด่า ทำให้เราทุกอกทุกใจอันนั้นนะคือเจ้ากรรมนายเวรของเราก็แค่นี้เองคุณลุงแดงทานเลยค่ะแล้วก็
นั่นเลย
เดี๋ยวป้าตาก็คงจะทานอ๋อเมื่อเช้านี่ลืมเกือบลืมเมื่อเช้าคุณลุงแดง ชง ธัญพืชให้ป้าตาแล้วก็จะเป็นงาดำ อืม ทุกเช้าก็ต้องทานแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันอยู่ท้อง เดี๋ยวพ่อต้องขอช้อนดูหน่อย แล้วก็ต่อไปนี้ก็ไม่ได้ทานน้ำเย็นแล้วนะคะเพราะว่าทานน้ำเย็นแล้ว เดี๋ยวพ่อเดินเลยมาเอาน้ำที่หนูแช่ไว้หน่อยนะคะ ไม่ทานน้ำแข็งแล้ว เพราะว่าทานน้ำแข็งแล้วไอมีเสลด ไม่ยอมหาอยู่ในช่องฟิตค่ะ ก็เลยเอาประเภทแบบเอาแช่น้ำแล้วออกมาตั้งนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะคะ ไม่ไม่เอามาก เนี่ย เบี้ยวเลยเนี่ย ก็จะต้องทานแบบนี้แล้วก็ต้องต้องดูแลตัวเองนะคะถามว่าดูแลตัวเองเพื่ออะไรให้มีกายสังขารที่แข็งแรงเพื่อที่จะได้มีโอกาส มีโอกาสได้ทำความดี ไม่ใช่มีโอกาสที่จะอยู่นะคะเพราะคนที่เราอยู่เราเห็นนี่อย่างคุณลุงแดงเก้าสิบ ติดเตียงมาสิบปี
อืม
ติดเตียงมาตั้งแต่อายุแปดสิบ ไปไหนไม่ได้กระดุกกระเดี้ยวไม่ได้ นะถามว่าความสุขเหรอไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ความสุขก็เกิดมาก็ใช้กรรมร่วมกับ คนไหนที่ดูแลก็ตอบแทนบุญคุณเขาชาติที่แล้วเราเขาก็คงจะดูแลเรามาชาตินี้เราก็เลยต้องดูแลเขา แต่ท่านเจ้าคุณบอกว่าไงป่ะให้เกิดจากจิตนะจิตที่เป็นกุศลนะ การดูแลเนี่ยแต่ถ้าเราแบบดูแลโดยบ่นไปไอ้นั่นไปแต่ถ้าเราคิดว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลนะเราดูแลพ่อแม่ถือซะว่าเราเป็นการสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลทุกวันนะเพราะพ่อแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์เนี่ยอะไรอย่าเบียดเบียนท่านเลยท่านแก่เฒ่าแล้วเนี่ยบางคนนะถึงเดือนใช่ไหมไปรับเงินคนชรา ของพ่อของแม่เอาไปใช้นรกจริงๆเลยหารู้ไหมว่าขาเนี่ยหย่อนลงไปในนรกแล้วนะไฟนรกเนี่ยมันร้อนมากกว่าห้าสิบองศานะจำไว้ หรือไม่อยากรู้ว่านรกร้อนแค่ไหนลองเปิดแก๊สแล้วเอามือเนี่ยหรือไม่ก็ เอาถ่านที่เราก่อไฟไว้เนี่ยลองเอามือจับไปสิจับไปที่ถ่านแล้วจะรู้ว่ามันร้อนมากกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าเพราะฉะนั้นอย่า อย่าเบียดเบียนพ่อแม่ เนี่ยอย่าเบียดเบียนเขาเลยเนี่ยบางคนนะโหตบตีอยากได้เงินได้ทองจากเขาก็ตบตีทำร้ายร่างกาย กรรมอ่ะมันไม่ได้เห็นกันแหมป้าตาอยากจะให้กรรมเนี่ยมันตามทันกันชาตินี้นะตีพ่อตีแม่ฟ้าผ่าเปรี้ยงเงี้ยนะตีพ่อตีแม่คือตกลงมาทับหัวทันทีมันมันมันก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นวิบากกรรมไงวิบากกรรมที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะต้องทนมือทนตีนลูกเนี่ยเนี่ยเขาถึงบอกเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องทุกข์ใจกับวาจาสามหาวของลูกเนี่ยเราก็เลยบอกว่า เราอะ ถ้าเรามองแบบนั้นปุ๊บเนี่ย เราต้องรู้ว่าเออเนี่ยนะ บางคนเนี่ยเขาถึงบอกว่า กรรมพวกเนี้ย มันส่งผลหนักมากเลยนะ มันส่งผลหนักมากบางคนไม่คิดใช่ไหมคุณลุงแดงคุณลุงแดงกำลังปอกกระเทียมนะคะให้ดูดูดูกระเทียมหน่อยสิ กระเทียมเนี่ยที่ที่ซื้อของป้าทิพย์มามันเป็นกีบใหญ่แบบเนี้ย
ใหญ่
ป้าตาชอบกระเทียมกีบใหญ่นะ ไอ้กระเทียมโทนไม่ไหวแล้ว เผ็ดมากเลย เนี่ยเดี๋ยวก็ขออาศัยคุณลุงแดงค่ะและตอนเช้าๆคุณลุงแดงจะทำนี้ให้ป้าตานะคะ น้ำมะนาวกับน้ำร้อนบีบเข้าไป อ้ายังร้อนอยู่เลย <coughs> เอาละค่ะ
อยู่สิ่งนี้ก็มี ชงไว้ให้
เออใช่หน้าที่ของป้าตาอยู่ซีกทางนู้นอยู่ครัวนู้นคุณลุงแดงอยู่ตรงนี้
เพราะตาอยู่ฮะ ครัวนู้น อยู่ตรงนี้มีมีน้ำร้อนมีอะไรก็
ได้อยู่สองคนนะคะมันอยู่กันคนละฟากไงป้าตาเดี๋ยวเอาละตอนเย็นคุณแดงคุณแดงอยู่ไหนออกไปตรงหน้าบ้านคุณแดงคุณแดงเงียบ
เมื่อวานไม่ได้ยินไปอาบน้ำ
ใจไม่ดีแล้วเออก็ลองเดินออกไปดูฝั่งครัวคุณแดงบอกอ่าอาบน้ำครับอ่ะโล่ง อยู่กันสองคนต้องเป็นอย่างนี้ถึงบอกเมื่อก่อนตอนแสงบุญอยู่บอก เวลาตาอยู่ข้างนอกให้ชำเลืองดูตาด้วยเผื่อล้มล้มไป เหมือนป้าตา เขาบอกคนที่เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเกิดอาการวินเวียนงงเนี่ยเขาต้องให้ระวังเพราะว่าบางทีอ่ะล้มหัวไปฟาดโถส้วมไปพวกอันเนี้ย ถ้าเราอยู่ด้วยกันมันเห็นมันจะได้ช่วยเหลือกันทันไงเขาถึงบอกว่าถามกลัวตายไหมไม่ได้กลัวตาย แต่มันเป็นภาระไงมันเป็นภาระในขณะที่เนี่ยเราอยู่กันแค่สองคนตายายเนี่ยก็เลยบอกเออ <coughs> มันก็เป็น <coughs> มันก็เป็นบททดสอบในชีวิตนะคะว่าเรา อยู่กันเนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยเรามีนัดกันนะคะวันที่หนึ่งตอนแรกป้าตาคิดว่าวันวันเสาร์เป็นวันพระเกือบไปแล้วนะ ก็เลยดูปฏิทินอ้าวไม่ใช่วันที่สองวันอาทิตย์ต่างหากเป็นวันพระก็พรุ่งนี้ป้าตาก็ไม่ได้ไปทานน้ำมันนะคะ เออป้าตาจะขอหมอหยุดคือวัน
เสาร์อาทิตย์
ไม่ได้เสาร์อาทิตย์และวันพระ <laughs> คืออาทิตย์หนึ่งหยุดสักสองวันพักผ่อนมั่งแต่จริงๆอยากหยุดเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ซักผ้า แล้วก็วันอาทิตย์เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นวันพระเราจะต้องไปซื้อ ซื้อแมสซื้อผ้าอนามัยส่งไปให้น้องอิ่มนะคะเพราะว่าผ้าอนามัยเขาบอกเลยว่าผ้าอนามัยของต่างต่างถ้าคนแพ้เนี่ยมันจะแพ้เพราะว่ามันน้องอิ่มเคยใช้ผ้าอนามัยแบบนี้ของที่ไทยใช่ไหมเดี๋ยวซื้อส่งไปแล้วก็จะส่ง อี เอ็ม เอส ของประเทศไทยไปรษณีย์ไทยก็เลยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าน้องอิ่มไม่ได้กลับเดือนกันยาไม่ได้กลับแล้วเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวแม่จัดการส่งไปให้แล้วก็เลยบอกว่าเออคุยกับเขาทุกวันนะ เมื่อวานขำหน้าดูแล้วว่าอิ่มเขาไอเราฝันหรือเปล่าวะเพราะว่าป้าตาเผลอหลับไปไง
อืม
รอเป่าขาให้แห้งด้วยแล้วก็รอให้ขาแห้งจะอาบน้ำประมาณสักสองเอ้ยแต่เมื่อวานเลยเมื่อวานสามทุ่มกว่าแล้ว
สามทุ่มเมืองไทยก็สี่ทุ่มเขาอ่ะ
สามทุ่มของเราอ่ะ สี่ทุ่มเขาอ่ะเขาก็เรียกได้ยินแล้วไอ้ใครเรียกเราแม่แม่แม่แล้วก็โทรศัพท์ไปบอกให้พ่อมาปลุกพ่อเขาก็บอกว่าทั้งแม่ทั้งแมวนอนหลับอยู่ในห้องกระจกแล้วก็เลยบอกอ่าตื่นออกมาเฮ้ย
พอดีเขาดูกล้องเห็นไง
สะใช่เพราะว่าตั้งมือถือเอาไว้ไงเขาก็จะได้ดูเขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าแม่พ่อไปปลุกแม่เดี๋ยวนี้ทั้งแม่ทั้งแมวนอนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็เลยตื่นมาก็อาบน้ำอาบท่าเห็นไหมคะความห่วงใยอ่ะลูกอ่ะก็ก็ยังก็เราก็เราก็ดีรู้สึกดีใจที่ลูกยังห่วงใยเรานะพ่อแม่ก็คิดแค่เนี้ยเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องขอลาไปทำหน้าที่ก่อน <sighs> คุณลุงดอนแดงว่าถ้าทำอย่างนี้ <sighs> ลุงแดงบอกว่ามันไม่ได้เป็นการถอนหายใจมันทำให้
หายใจลึก
หายใจลึกๆเพื่อที่จะให้โล่งเอาละค่ะไปก่อนนะเส้นทางบุญของฉัน
ๆไม่อยาก สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ
อาหารเช้าแล้ว
เออพ่อต้องหยิบกล้องมาปิดอื้อ